ก็กล่าวสวัสดีกันด้วย
นะ
ครับผมมา
ก็
ก็ วันนี้นะครับผมจะมาพูดว่าทำไมผมเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube และก็อื่นๆมากมายเนาะ
นะก็
ก็ ตอนนี้นินจาโกมังกรเส้นสี่น่ะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมกับห้ามีนาคมนี้
นะ
ครับก็ติดตามได้เลยนะครับผมห้ามีนาคมนี้เนาะ
อ่าแล้ว
ก็
แล้ว
ก็ตอนนี้นินจาโกก็ครบสิบห้าปีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็
อยาก
Happy New Year ย้อนหลังกันด้วยนะครับผมทุกคนเนาะ
อ่า
เมื่อวัน
อะไร
ไอ้วันพฤหัสไม่ใช่
เมื่อ
วัน วันพุธเออผมกลับมา
เมื่อ ผม
กลับมาจากเที่ยวไม่ทันเนาะก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดมาแบบ Happy New Year ทุกคนแล้วก็เลยวันนี้มา Happy New Year ย้อนหลังแทน
เนาะอ่าอืมก็
ก็
สัก
เหตุที่เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ก็เพราะว่า หลักเลย
แล้ว
คือตอนนี้ผมไม่ได้เล่นแค่ Wolf Tank Bit ผมไม่ได้เล่นแค่ Wolf Tank Bit ไงตอนนี้
อืมผม
ไม่ได้เล่นแค่เกม
วัว
Wolf Tank Bit เนี่ยผมเล่นเกมอื่นด้วยใช่ป่ะล่ะทุกคนเห็นกันเนาะก็เลยผมเลยเปลี่ยนชื่อดีกว่าถ้าผมตั้งชื่อนินจาโกและ Wolf Bit ไทยน่ะ
แล้ว
Wolf Tank Bit อ่ะมันก็เหมือนกับว่าผมเล่นแค่ผมก็เหมือนกับว่าผมแค่ทำนินจาโกกับ
วัว
แทงบิดแต่ทุกคนก็สับสนทุกคนก็แบบ
งง
งั้นอ่ะมันโยงชื่อกันนะก็อื่นๆมากมาย
เออ เนาะ
ก็เลย
ก็ เปลี่ยน
ชื่อดีกว่าเป็นนินจาโกและ Ninjago Gaming แทน ที เอช เพื่อให้ทุกคนจะได้อ๋อ
ผม
เห็นก็อ๋อรู้เลยว่าอ๋อช่องนี้นะทำนินจาโกกับเล่นเกมนะเออจะได้ไม่งงจะได้ไม่สับสนกัน
นั่น
เองนะครับ
ตรง
นี่ คือไซส์หลักๆเลย
นึก เนาะอืมอ่ะ
แล้วก็ เมื่อปีแล้วเนาะจากที่คนสังเกตกันเนาะว่าเมื่อปีแล้วน่ะผมทำคลิปแบบไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่แล้วก็เมื่อปีแล้วน่ะผมบอกว่าจะทำคลิปนู้นคลิปนี้สุดท้ายก็คือไม่มี
เมื่อ ยัง
พากย์เสียงนินจาโก
อะไร
แต่พากย์เสียงนินจาโกเส้นเจ็ดตัวพิเศษผมก็ยังทำไม่เสร็จ
แล้ว
ก็อะไรอ่ะ From the Cave Minecraft From the Cave สตีฟบิดเบี้ยวโอ้มันก็ก็ยังไม่ได้ทำกันเพราะว่า
ฮะ
มอสมีปัญหา
แล้ว
ก็อะไรกัน
เฮ้ย
เยอะมากเยอะมากจนนับไม่ถ้วนเลยปีแล้วบอกเลยครับก็ปีนี้ผมยังพูดแล้วนะปีนี้ผมไม่บอกว่าสัปดาห์หน้าทำอะไรจะทำคลิปอะไรแล้วนะ
นะ โอ้
ว่าไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาอีกเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนก็ เอ้าไหนจะทำอ่ะบิดนี่หว่าบิดเป็นเดือนเลยอ่ะเออบิดเป็นเป็นเดือนแล้วอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็แบบ เฮ้ยช่องเนี้ยบิดอย่างเดียวเลยไม่ไม่จะทำอะไรเลยก็เลิกติดตามไม่ไม่ดูแล้วติดตามว่าจะไม่ดู
ก็
เลยปีนี้โอ้ยผมจะไม่พูดอะไรละจะไม่พูดอัปเดตในสัปดาห์หน้าว่าทำอะไรสัปดาห์หน้าจะทำคลิปอะไรทำคลิปอะไรต่างๆมากมายอ่ะผมยังไม่พูดผมยังไม่บอกก่อนนะก่อนหน้านี้นะ
ผม
ผมจะทำให้เสร็จก่อนทำคลิปให้เสร็จก่อนแล้วค่อยบอกว่า จะลงคลิปอะไรต่อ
นั่น
นั่นเองนะ
จะ
ทำจะแบบนี้เลยดีกว่าไม่งั้นทุกคนก็จะคิดว่าผมบิดก็
แล้ว
ไม่ดูกันแล้วไม่ดูกันแล้ว
เออ
ไม่ผิดหวังไงเออ
ทำ เออ
ก็เลยปีนั้นน่ะผมพูดไปเลยเนาะ
อ่าอืมแล้ว
ก็เมื่อปีแล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยว่าผมพูด
จอ
เออตอนนี้ด้วยแหละก็อย่างที่เห็นว่าผมเนี่ยพูดชอบพูดแบบย้อนสอนไปสอนมาเนาะเออก็ขออภัยกันด้วย
นะ
ครับผม
อืมแล้ว
ก็หลายก็มีหลายคนบอกว่า สิฟังผมไม่ชัดนะฝั่งผมก็ต้องเข้าใจว่าพวกผมเนี่ยกล่องเสียงมันมีปัญหาเนาะเข้าใจตรงเรื่องตรงนี้กันด้วยนะครับก็ขออภัยตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ
แล้ว
ก็ผมปีนี้ผมจะพูดให้ช้าลงมากกว่านี้นะเพราะว่า
ผม
พยายามนะผมจะพยายามให้พูดให้จะพูดให้ช้าลง จะพูดช้าลงมากกว่านี้ นะครับ
นะ แล้ว
ก็ต่อไปก็คือเรื่องไลฟ์สดเนาะที่ผมแจ้งไปแล้วว่าปีนี้ผมจะไลฟ์น้อยลงนั่นเองนะครับ
ก็
ก็
อืม
ผมจะไลฟ์น้อยลงเพื่อเน้นที่คลิปวิดีโอมากขึ้นเนาะเน้นที่ตัดต่อวิดีโอมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อ่า
ก็ ไม่ต้องไปห่วงนะครับว่าผมจะหายตัวไปจะหายไปจากไลฟ์สดเนาะผมอาจจะมาไลฟ์บ้างอาจจะมาไลฟ์บ้างแต่ไม่ได้ไลฟ์เหมือนเหมือนปีแล้วแล้วที่มันเยอะ
เนาะ
เริ่มปีใหม่เนี้ยเออ
เออ นะครับ
ครับ
แล้ว
ก็ส่วนเรื่องร้องเพลงกับเรื่องอะไรอะเรื่องร้องเพลงเรื่องพากย์เสียง
เลือก นะ
ครับผมจะพากย์ให้ดีขึ้นแล้วก็เรื่องร้องเพลงก็จะทำให้ดีขึ้นเดิมนะครับ
ผม
ก็ฝากติดตามผลงานตรงนี้ด้วยเรื่องร้องเพลงนะครับผมก็ตอนนี้หลายคนหลายคนสงสัยว่าคลิปร้องเพลงของผมหายหมดทั้งทั้งช่อง
ก็
YouTube แล้วผมลบไปทิ้งหมดแล้วนะ
เออ
ผมผมไลฟ์ลบทิ้งไปแล้วถ้าใครได้ดูในไลฟ์ตอนนั้นก็จะได้ก็จะเห็นว่าผมไลฟ์ลบลบทิ้งไปทีละคลิปเลยคลิปร้องเพลงที่แบบแย่ๆ
นะ
ครับเพราะปีหน้าผมจะเพราะเพราะเพราะว่าปีเนี้ยผมจะร้องใหม่อีกรอบนึงให้ร้องให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
นั่น
เองนะครับผม
อืม
อืมก็ไม่ต้องสงสัยกันนะเนาะว่าหายไปไหนหมดเนาะก็นั่นแหละไลฟ์ส่วนไลฟ์นั้นอะไลฟ์ผมลบอะลบวิดีโอ เออผมได้ตั้งเป็นโหมดส่วนตัวเรียบร้อยแล้วปิดไปแล้วผมปิดเป็นโหมดส่วนตัวเรียบร้อยครับก็คือถ้าใครได้ดูในตอนนั้นก็จะได้เห็นว่าผมลบคลิปอะไรบ้าง
นะ นะ
ครับผม
ก็
ก็ ช่วงเนี้ยแต่อย่างที่เห็นเนาะว่ามีหลายช่อง
ใช่
YouTube เนาะที่ทำนินจาโกน่ะ ทำคลิปได้ดีมากเลยใช่ปะล่ะก็เลยผมเลยจะพัฒนาช่องผมผมเช่นเดียวกันให้มันดีขึ้น
กด
เดิมและไม่ซ้ำใครอย่างที่เห็นว่าผมไม่ซ้ำใครเลยใช่ปะล่ะผมลงข้อมูลแบบแปลกๆอ่ะลงข้อมูลที่รั่วไหลจากต่างประเทศซึ่งช่อง YouTube ช่องอื่นยังไม่มีการทำไง
ผม
เป็นคนแรกเลยที่ไปหาข้อมูลต่างประเทศมาให้คนชมก็แต่ว่า ไม่มีใครมาดูเลยไม่มีใครมาจับไม่รู้ทำไมไม่มีใครมาเข้ามาดูเหมือนกันนะประเด็นอ่ะคือผมลงคลิปแบบ
เออ
คลิปอะไรอ่ะคลิปรั่วไหลเส้นสี่เส้นห้าอย่างเงี้ย คือไม่มีใครเหมือนเหมือนไม่มีใครอยากรู้อ่ะ
นะ
ครับไม่เหมือนไม่มีใครอยากรู้รู้ข้อมูลของใครอ่ะนะครับผมก็ฝากตรงนี้กันด้วยเนาะถ้าใครรู้ข้อมูลของใครก็ต้องมาช่องผมเท่านั้นแหละ
นะ เนาะ
ตรงนี้
นะ
ครับก็ฝากกันด้วย
นะ
ครับข้อมูลในจากกรมการเส้นสีก็
นั่น
แต่ที่ผมบอกไปแล้วว่าปีนี้ผมจะทำคลิปให้ดีขึ้นเนาะก็
ให้
เมื่อปีแล้วที่ผมทำคลิปอ่ะผมทำคลิปแบบไหนอ่ะแบบห่วยๆอ่ะทำพูดอ่ะเอออ่านอ่ะ
เป็น
สคริปต์แล้วอ่านใช่ไหมที่คนเห็นกันนะว่า ว่าผมเปิดรูปภาพใช่ไหมที่คนเห็นกันว่าผมอ่ะอ่านอ่ะทำหน้าถ่ายคลิปแล้วก็อ่านอ่านไปด้วยอ่ะอ่านอ่านอ่ะโดยไม่มีรูปภาพ
ว่า อ่าน
พอไม่มีรูปให้เห็น
ดว ไม่
ไม่มีรูปให้เห็นหรืออะไรเลยใช่ปะล่ะทุกคนก็ไม่ดูละใช่ปะล่ะผมรู้เลยว่าเพราะนั่นเป็นปัญหาหลักๆเลยที่ทำไมที่ผมไม่คนดูเพราะว่าอย่างนี้อ่ะผมไม่ได้ทำรูปภาพ
เลือด
มันมาใส่เลยผมผมพูดอย่างเดียวแหละอ่านแล้วก็พูดพูดพูดไปมันไม่มีรูปภาพรูปภาพมาแบบเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นกันอ่ะก็เลยปีนี้ผมจะทำใหม่นะก็เข้าใจผมด้วยผมไม่มีเวลาเวลาว่างในการตัดขนาดนั้นเนาะ
ก็ เออ
เออก็ปีนี้ผมจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นะ
ครับผม
อ่า
ก็ฝากตรงนี้กันด้วยจุดหนึ่งเนาะของปีนี้ครับ
นะ
ส่วนเรื่อง
ส่วน เงิน
เรื่องอะไรอ่ะ
อืม
มันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วปะเออไม่น่ามีอะไรแล้ว
นะ
ครับผมก็ปีนี้จะทำพัฒนาช่องให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอ หนึ่งพัน subscribe นะปีนี้ไม่ก็ห้าร้อย subscribe ก็ยังดีก็ขอให้ทุกคนติดตามดูคลิปของผมกันด้วยนะครับ
แล้วก็
เพื่อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดไม่พลาดข่าวสารข้อมูลต่างๆเนาะ
อ่า อืม อ่า
เราก็บอกเลยว่าปีนี้น่ะ คลิปต่างๆเนาะบอกว่าปีนี้ผมไม่บิดแน่นอนนะไม่มีการบิดอย่างแน่นอน
นะ
ครับผมพรุ่งนี้ผมว่าจะไปตัดต่อคลิปนั่นแหละพากย์เสียงเสร็จก่อนผมว่าจะไปตัดแค่นี้ให้เสร็จละพากย์เสียงเสร็จก่อนเนาะพรุ่งนี้ครับแล้วจะต่อวิดีโออีกมากมายเลยเนาะ
นะ อ่า ก็
ก็ฝากกันด้วยนะติดตามผลงานผมต่อไปด้วยนะครับผม
แล้ว
ก็ดูกันเยอะๆด้วยนะครับดูกันให้เยอะๆด้วยเนาะ
เนาะ อ่า
ก็ขอสักพันวิวยังดีอ่ะ
หนึ่ง
พันวิวสองพันวิวอย่างเงี้ย
นะ
ครับผมเพราะว่าผมว่าจะไปถ่ายไปสายนิเทศเนาะไปต่อสายสายนิเทศนะครับ
แล้ว
ก็ส่ง portfolio มหาลัยเนาะก็เลยจะทำช่อง YouTube ให้ดีขึ้นกว่าเดิม
เนาะ
อ่า
ก็
ฝากกันด้วยตรงนี้นะครับแค่นั้นผมก็ผมผมก็พูดซ้ำแล้วนะพูดวนอีกแล้วนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
นะ ผม
ขออภัยกันด้วยเนาะ
อ่า <coughs>
ก็ไม่น่าไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่า ก็ฝากช่อง YouTube Ninjago Gaming ที เอช ชื่อช่องใหม่ด้วยนะครับผม
แล้ว
ก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับผมมา ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนด้วยนะครับกับคนดูถึง
ก็ต้อง
ห้าหมื่นหนึ่งพัน เนาะแต่คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ
นะ
ครับ
อ่า
ก็ฝากแล้วก็ฝากไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม คือเวลาผมไลฟ์เนี่ยไลฟ์ Ninjago ไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเลยนะเออก็ฝากกันด้วยนะตรงนี้
นะ
ครับ
อ่า
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมเนาะ
แล้ว
ก็ถ้าอยากให้ผมแก้ไขอะไรของคลิปของผมก็บอกกันได้นะไม่ต้องเงียบก็ได้นะบอกแบบบอกก็ได้ผมจะได้รู้ว่าเออ พวกคุณเนี่ยไม่ชอบตรงนี้ไม่ชอบอย่างนี้ไม่ชอบอะไรอย่างนั้นคือไม่เคยบอกเลยนะผมเลยผมไม่ได้แก้ไขเลยก็ช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยก็ได้นะว่า
อยาก
ให้ผมแก้ไขตรงแก้ไขตรงไหนอ่ะ
นะ
ครับก็บอกกันได้เนาะบอกกันได้จะได้รู้ว่าต้องแก้ไขตรงไหนผมได้ไปปรับปรุง
เออ นะ
ครับผม
ก็
ฝากตรงนี้อีกจุดหนึ่งด้วยเนาะอ่ะ
อืม
ก็วันนี้ผมจะไลฟ์นี่
ก็ อ่ะ
ก็วันนี้นะครับผม
ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัส
สวัสดีครับ